เรามาดูในเรื่องของพื้นที่ผิวของกรวยนะครับ พื้นที่ผิวของกรวยก็จะมีสูตรว่าพื้นที่ผิวข้างของกรวยบวกกับพื้นที่ฐานของกรวยใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็ได้ดูที่มาของสูตรไปแล้ว พื้นที่ผิวของกรวยก็คือ pi r l นะครับ ตรงนี้คือพื้นที่ผิวข้าง L ตรงนี้คือสูงเอียง R คือรัศมีนะครับ ส่วนพื้นที่ pi r ยกกำลังสองคือพื้นที่ฐานของวงกลมนั่นเอง ส่วนข้อ1เนี่ยครูเฉลยไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อ 2 ข้อ 2 ก็จะคล้ายๆกับข้อ 1 สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้เลยก็คือ สูงเอียง แล้วก็รัศมีนะครับ สูงเอียงกับรัศมี รัศมีหาได้ไหมข้อ 2 ดูหาพื้นที่ผิวของกรวย ซึ่งมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางที่ฐานยาว 28 เซนติเมตร สูงเอียงเป็น 60 เซนติเมตรนะครับ อันนี้เรารู้สูงเอียงแล้ว รัศมีหาได้ไหม จากเส้นผ่านศูนย์กลางหาได้ก็คือครึ่งหนึ่งก็คือ 24 นั่นเองใช่ไหมครับ มันเป็นอย่างนี้ลูก กรวยนะครับ สูงเอียงตรงนี้คือเท่าไหร่ 60 ส่วนรัศมีตรงนี้คือ 14 นะครับ เรารู้2อย่างแล้วเราก็ใช้สูตรได้เลย พื้นที่ผิวของกรวย เท่ากับ pi r l บวก pi r ยกกำลังสอง pi เขาบอกมาแล้วเป็น 22 ส่วน 7 r คือ 14 นะครับ l คือ 60 บวก pi ก็คือ 22 ส่วน 7 ได้เป็น 14 ยกกำลังสองคือ r นะครับ ทีนี้เรามาดูกัน 7 ตัดกับ10ตัดทอนได้ 7 1 7 7 2 14 7 ตรงนี้ 14 ตรงนี้ก็เหมือนอะไรลูก 14 คูณ 14 ใช่ไหมครับ 14 ยกกำลังสอง 7 1 7 7 ตัด 14 1 ตัวได้ ตัดทอนได้ก็เหลือ 2 นะครับ ก็จะได้ว่า 22 คูณ 2 คูณ 60 บวกกับอะไรลูก 22 คูณ 14 แล้วก็คูณ 2 14 ตรงนี้กลายเป็น 2 ไปแล้วนะครับ นักเรียนก็คูณเลขออกมาครับ เป็น 22 คูณ 2 เป็นเท่าไหร่ 44 แล้วก็คูณ 60 ก็เป็น 2,640 บวกกับ 22 คูณ 2 เป็น 44 ใช่ไหม แล้วก็คูณ 14 เป็น 616 นะครับ เราก็เอา2อันนี้มาบวกกันนะครับ บวกกันได้ 3,256 ใช่ไหมครับ5 6 6 2.1 โอเค 3,256 หน่วยเป็น ตารางนะครับ เซนติเมตร นะครับ ดูข้อ 3 นะครับ เขาบอกว่า เฉลยกันบ้านนะ พื้นที่ผิวทั้งหมดของกรวยกลมอันหนึ่งเท่ากับ 4,410 พายนะครับ ธนกรปิดไมค์ก่อนลูก ตารางเซนติเมตรนะครับ ถ้ากรวยกลมอันนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 70 เซนติเมตร หาสูงเอียงของกรวยกลมนะครับ โจทย์ให้หาสูงเอียงของกรวยกลม แต่เขาบอกพื้นที่ผิวทั้งหมดมานะครับ แล้วก็ รัศมีหาได้ รัศมีก็คือ มันเขาบอกเส้นผ่านศูนย์กลางมาใช่ไหม แปลว่ารัศมีก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ 35 นั่นเอง เรามาดูกันสูตรมันว่าไง สูตรเขาบอกว่า พื้นที่ ผิว ของกรวยนะครับ เท่ากับ พาย r l บวกพาย r ยกกำลังสอง ใช่ไหมครับ ทีนี้พื้นที่ผิวกรวยเนี่ยเขาให้มาแล้วก็คือ 4,410 พาย เท่ากับ พอดีว่าสูตรอันเนี้ยเดี๋ยวครูจะ พจน์หน้ามันก็มีพายพจน์หลังมันก็มีพายครูจะดึงพายออกมาข้างนอก ข้างใน อันนี้เหลือ r คูณกับ l บวกกับ r ยกกำลังสอง ใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่าฝั่งนี้มีพายฝั่งนี้ก็มีพายเดี๋ยวครูจะทำไง หารพายออกไป
ตัดกัน
ตัดกัน หารไป พอหารแล้วมันสามารถตัดทอนได้ไหมลูกตัดทอนได้นะครับ แบบนี้ ฝั่งนี้ก็เหลืออะไรเหลือแค่ 4,410
4,400
เท่ากับ r l บวก r ยกกำลังสอง ครูถามว่า r เนี่ยเรารู้ไหมรู้ใช่ไหมครับ ก็คือรัศมีก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือเท่าไหร่ลูก
รู้ 35
35ดังนั้นก็จะได้ ว่า
ใช่
เอาสูงเอียงโจทย์ต้องการหาใช่ไหมครับบวกกับ35ยกกำลังสอง35ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ ตอบสิ ได้เท่าไหร่กัน
เอาเลยโอมตอบเลย
<laughs> ให้โอมตอบเลย อ่ะได้เท่าไหร่ลูก บวก 1,225 ฝั่งนี้ก็คือ 4,410 แล้วทำไมต่อ ฮะ เราก็เอาจัดรูปใหม่ให้หา L ตัวเดียวใช่ไหมครับ อันนี้เป็นบวกอยู่ 4,410 ลบ
5L
เท่าไหร่ 1,225 นะครับ เหลือ
125
3,000 เท่าไหร่ 3,185
L
35 L นะครับ ทีนี้เราต้องการหา L เดียว เราก็หารด้วยอะไรลูก 35 ทั้งสองข้าง ดังนั้นข้อนี้ L เท่ากับ เท่าไหร่
91
91 เราก็ได้แล้วว่าสูงเอียง คือ 91 หน่วยเป็น
91
เซนติเมตรนะครับ ต้องการทำหมวก กระดาษทรงกรวย 50 ใบ โดยมีความยาวรอบฐานกรวยยาว 88 เซนติเมตร สูงเอียง 35 เซนติเมตร ต้องใช้กระดาษอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่ ข้อนี้นะครับ เขาจะทำหมวกเหมือนเป็น หมวกเหมือนปีใหม่อ่ะ นะ หมวกเหมือนปีใหม่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เป็นทรงกรวยนะครับ
ค่ะ
เราจะให้เขาจะใช้กระดาษในการทำนะครับ สิ่งแรกเลยที่นักเรียนจะต้องหาพื้นที่ผิวข้างใช่ไหมครับ หาพื้นที่ผิวข้าง ครูถามว่าไอ้ฐานเนี่ยต้องหาไหม ไม่ต้องหา เพราะว่า
ไม่ต้อง
ถ้าเราหาด้วยเราใช้กระดาษปิดตรงเนี้ย ตรงกลมๆเนี่ย แล้วเราจะสวมหัวยังไงใช่ไหม ดังนั้นเราก็หาแค่พื้นที่ผิวข้างพอ ในการทำหมวกนะครับ ซึ่งพื้นที่ผิวข้างมันคือสูตรอะไร
โอเคผิด
อะไรโอมเป็นอะไร
ผิด
ผิดยังไง เราหาทั้งหมดเลยใช่ไหม ใช้สูตรใช่
ก็ต้องหาทั้งหมดเลย
อ๋อ โอเค แต่เข้าใจไหมที่ครูอธิบายเมื่อกี้นี้ก็คือว่า
อ่ะหนูก็ผิด
ไม่เป็นไรลูกผิดก็ไม่เป็นไร แต่เราทำเยอะขึ้นไปใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้พื้นที่ผิวข้างใช่ไหมครับ
ค่ะ พาย R L ป่ะ
ใช่แล้วพื้นที่ผิว ข้างนะครับ ของกรวย ซึ่งมีสูตรว่า pi r l ที่จริงมันต้องบวกกับพื้นที่ฐานด้วย แต่ทีเนี้ยฐานเราไม่ได้ใช้กระดาษจริงไหมครับ ในความเป็นจริง แต่ต้องรู้อะไรบ้าง รู้ r r คือ R คือรัศมี L คือสูง
รัศมี
L คือสูงเอียง สูงเอียงรู้ยัง
สูงเอียง รู้แล้วเหลือรัศมี
สูงเอียงรู้แล้วรัศมีหาอะไรก่อน หารัศมีก่อน
หา เส้นรอบวง
หารัศมี
หารัศมี
รัศมีเขาบอกมาว่าความยาวรอบฐานของกรวยยาว 88 เซนติเมตรนะครับ
88เซนติเมตร
มีสูตรว่าอะไร 2 พาย
ก็จะได้ 88
r เท่ากับ 8
2พาย r เท่ากับ88
r พายเรารู้แล้วใช่ไหม เขาบอกว่าเป็น 22 ส่วน 7 เราก็เขียนเลย 2 คูณกับ 22 ส่วน
อ่ะฮะ
7 r
ส่วน7
เท่ากับ
ก็เป็น 44ส่วน7
8 r 44 ส่วน 7 r ทีนี้เราก็จัดรูปใหม่ให้เหลือ
อ่า เท่ากับ 88
r ตัวเดียว 88
ก็เอา44
7 หารอยู่ก็ย้ายขึ้นไปคูณ
ส่วน คูณ7
44 อยู่มาหาร
หาร
ได้ r เท่าไหร่ 44 1 44 44
r มีค่าเท่ากับ 10 10 14
44 1 44
ก็เหลือ2คูณ 7ไง
44 2 88 ใช่ไหมครับ เหลือ 2 คูณกับ 7
88แล้วก็7 คูณ 2ก็14
14 ดังนั้นเราได้ r แล้วคือ 14 ใช่ไหมครับ เราก็ใช้สูตรนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
พื้นที่อะไร พื้นที่ผิวข้าง
พื้นที่ ผิวข้าง
ของ กรวยนะครับ พื้นที่ผิวข้างของกรวย เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นนะครับ เท่ากับ หาพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างของกรวยมีสูตรว่า pi
พาย R L
r l pi เขาบอกแล้ว 22 ส่วน 7
7
คูณกับ r คือ
14
14 l คือ
35
35 ทีนี้ เราก็เอา 7 ไปตัดเลย 7 1 7 7 อะไร 35 7 5 แล้วกันเนาะ 7 5 35
7 7 5
22 คูณ 14 คูณ
4คูณ5
5 นะครับ ก็จะได้
มีค่าเท่ากับ 1,540
คิดยาพัน
แต่ว่าหนูเอา7ไปตัด14
ได้เท่าไหร่
540
0นะครับ
แล้วก็เอา 1,000
ทีนี้ เพราะว่าเราต้องการหมวกกี่ใบ 50 ใบนะครับ ดังนั้น
50
ต้องใช้กระดาษนะครับ หมวก ได้เท่าไหร่โอม คิดดิ 1540
17,000
77,000 หน่วยเป็นอะไร
ตารางวะ
ตารางเซนติเมตร
ให้หนูจดก่อนนะครู
ดูทุกคนดู ตรงนี้ข้อ4ผิดกันใช่ไหมเดี๋ยวเราเกินมาแค่นั้นเองไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ
โอเคข้อนี้ยัง
ทาง
ยังครู
ยกค่ะจะจบกันแล้วมั้ง
เขาละเขาแล้ว
วันนี้ครูเฉลยงานเหรอคะ
เฉลยอยู่ครับ เฉลยบ้าง
อ๋อ
ไม่เฉลยเลย
แล้ว เราได้เท่าไหร่
ครูเฉลี่ย
ข้อที่5กระโจมนะครับพักแรมของลูกเสือทรงกรวยมีความสูง เท่าไหร่ลูก
2.5 เมตร
จุดห้าสูงตรงนี้หมายถึงสูงตรง นะครับ แล้วกระโจมนี่มีเส้น มีรัศมี 1.4 ใช่ไหมครับอันนี้ 2.5 มีรัศมีเท่ากับ 1.4 นะครับใช้ผ้าทำกระโจมหลังนี้ทั้งหมดกี่ตารางเมตรนะครับข้อนี้เราจะใช้ผ้าปูข้างล่างด้วยตรงวงกลมด้วยนะครับดังนั้น เรารู้สูง เรารู้รัศมีแล้วเวลาเราจะหา
สูงตรงแล้วแต่สูงเอียง
เราต้องหาสูงเอียงก่อนถ้านักเรียนมองดูดีมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมพีทาโกรัสใช่ไหมครับเพราะสูงเอียงจะอยู่ตรงนี้ สูงเอียง ดังนั้นเราก็ต้องหา
อุ๊ย รักอ่ะ
สูงเอียง ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ จะได้ว่า c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองนะครับ
บวก b กำลังสอง
สูงเอียงตรงนี้มันเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมครับดังนั้นมันคือตัว c
ไม่รู้ค่ะ
ใช่
ดังนั้นเราก็เก็บกำหนดไว้ก่อน
c เหมือนเดิม
อันนี้ก็จะเป็น 1.4 ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ
กำลังสอง
0.5
2.5กำลังสอง
ก็จะได้ว่าอะไรลูก
จะได้เป็น
c กำลังสอง
1.96 บวก 6.25 เท่ากับ 8.21
1.1.96 บวก 6.25 เท่ากับ
ครูมันค้างอ่ะ
8.21
8.21
เห็นไหมเห็นยัง
แล้วก็ถอดรูทได้2.86
มันดีเลยอะ
C ตรงนี้หา C ตัวเดียวก็หาจำนวนที่ยกกำลังสองได้
ประมาณ
8.21 มันจะประมาณนะใช่ไหมลูกเพราะมันจะได้ไม่พอดี
ประมาณ เขียนประมาณเอาอะ
2.86 ใช่ไหมครับ
86
ซูดี้แท็บอิม
87มันเกิน
ครับ86พอ นะครับทีนี้ต่อ หาเรารู้สูงเอียงแล้วใช่ไหมครับเรารู้
ก็ใช้สูตรเลย
รัศมีแล้วเราก็ใช้สูตรได้เลย ก็พื้นที่ผิว
พาย R L
พื้นที่ผิวของกรวย เท่ากับ
บวกกับ
พาย r l บวก พาย r ยกกำลังสอง พายตัวนี้เขาให้เป็นเท่าไหร่ ยังไม่ได้บอกใช่ไหมครับ นักเรียนใช้เป็นเท่าไหร่กัน
ไม่รู้ตนุเขียน22ส่วน7
22ส่วน7ก็ได้
22ส่วน7
22ส่วน7นะครับ
คูณ 1.4
1
พาย R ส่วนแยกเขาใช้เท่าไหร่อะครู
2ฮะ ใช้เลยใช้
พาย R ส่วนแยกเขาใช้เท่าไหร่22ส่วน7ปะ
2ส่วน 7นะ
22 ส่วน7แล้วก็แล้วแต่โจทย์กำหนด
คิดว่า
ถ้าโจทย์กำหนดเป็น 3.14 เราก็ใช้ 3.14 ได้นะครับ ก็คือ r คือเท่าไหร่ 2 r คือ 1.4 ใช่ไหม
1.4
1.4 คูณกับอะไร l คือ
คูณกับ2.86
2.86 บวกกับพายคือ 22 ส่วน
22ส่วน7
7 คูณ r คือ
คูณ 1.4กำลังสอง
1.4 ยกกำลังสองนะครับ
ตัดได้7 7ตัด14เอ้ยตัดไม่ใช่สิ
เราก็คิดเลขออกมานะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น 12.58 นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะได้เป็น 6.16 สองอันนี้เอามาบวกกันนะครับ 12.58 กลายเป็น 18.74 ตารางเมตรนะครับ ดังนั้นเราต้องใช้ผ้าในการทำกระโจมเนี่ยประมาณ 18.74 ตารางเมตรนะครับ